สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีทุกคน
ครับสวัสดีครับ
อยู่กับบังล็อตและบางยา
ครับผม ครับผม
ก็เทรนเนอร์ประจำค่ายลูกสายกองดิน
ครับผม
ครับผม
วันนี้ก็รอบนี้จับเป้าให้แสงอาทิตย์
ครับ
ยังไงบ้างน้องชายเราแสงอาทิตย์ตอนนี้ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็เอาในส่วนของผมก่อนก็ ร่างกายตอนนี้ก็ดีกว่าไฟต์ที่แล้วครับเพราะว่า อย่างที่ทราบว่า 3-4 ปีก่อนครับว่าเราไม่ได้เคลื่อนไหวในเรื่องของมวยไทยเลยแล้วก็มาไฟต์นี้ก็
ครับ
เราทำการบ้านมากขึ้นกว่าเดิมครับก็ร่างกายก็ดีกว่าไฟต์ที่แล้วแน่นอนครับ
บังล็อตยังไงบ้าง
ครับผมก็น้องตั้งใจครับไฟล์นี้ครับเพราะว่าเจอนักมวยกระดูกชิ้นโตอย่างเสือแบล็คก็ถือว่าหนักแรงครับเราทีมงานเรา ลูกทางดินก็ วางเกมวางแผนไปสู้แต่ไปดูจังหวะบนเวทีครับว่าวันนั้นเนี่ยจะเป็นของใครแต่ว่าน้องตั้งใจมากครับไฟล์นี้ครับซ้อมหนักมากครับผม
มีลูกอะไรกังวลไหมเกี่ยวกับเสือแบล็คเขามีอะไรที่เราต้องมาแก้ไขพิเศษพิเศษไหม
ก็จากที่ผมดูแล้วที่มีอะไรกังวลก็คืออย่างที่ทราบเลยว่าเสือแบล็คเขามีพลังกำปั้นที่หนักแรงซึ่งเราก็ประมาทไม่ได้เลยทุกช็อตทุกวินาทีเลยเพราะเราพลาดนั่นคือหล่นได้เหมือนกันครับผมที่เรากังวลแต่ว่าเราก็วางแผนวางเกมทำการบ้านไปสู้ครับในจุดนี้ครับ
คิกบ็อกซิ่งเนี่ยกติกาคิกบ็อกซิ่งคิดว่า แสงอาทิตย์ได้เปรียบเสือแบล็คในด้านไหนบ้าง ในมุมมองของทั้งสองคนเนี่ย
มุมได้เปรียบผมว่าเหมือนจะไม่มีนะน้อยมากครับก็เสือแบล็คก็มันไม่ต่างกับมวยไทยมากแต่ว่าแสงอาทิตย์ ที่เรามั่นใจเลยก็คือ หมัดของบังจูครับที่น่าจะ
มีจุดขาย
เป็นจุดขายแล้วก็เป็นจุดเด่นของบังจูครับแต่ว่าเสือแบล็คก็หมัดหนักไม่แพ้กันครับผม
ต่อให้ใส่นวมใหญ่ก็หนัก
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
ฝากให้ทั้งสองคนเนี่ยเป็นตัวแทนของมังจูแล้วก็แฟนคลับลูกไฟกองดิน ในวันที่ 27 มิถุนายนนี้หน่อยครับ
ครับก็ฝากพี่น้อง FC ลูกสร้างดินครับที่ติดตามในทุกช่องทางครับ
ครับ
วันที่ 27 นี้ครับทางหน้าจอ 7 HD ครับมาให้กำลังใจเราก็ต้องการชื่อของเสือแบล็คเพื่อจะพิสูจน์เส้นทางในวันแชมเปี้ยนชิพเขาก็ต้องการชื่อแสงอาทิตย์เพื่อจะพิสูจน์ความศรัทธาของเขากลับมาฉะนั้นแล้วครับคู่นี้ครับซื้อตั๋วดูหรือว่าดูทางทีวีไม่เสียเวลาไม่เสียแรงแน่นอนครับคู่นี้ครับฝากติดตามกันเยอะๆครับ
มันแน่นอนไหม มันแน่นอนนะ
มันแน่นอนครับการันตีครับ
มันแน่นอนครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ขออีกคำถามนึง
ครับ
ที่ตามต้องดวงดาวน้อย
ครับผม
น้องสาว
ครับผม ครับ
ของบางยาบางรัฐ
ครับผม
ครับ
เป็นการชิงของตระกูลมวยคนที่สาม
ครับ
ครับผม
ก่อนหน้านี้ผิดหวังหมดเลย
ผิดหวังหมดเลย
ก็ผิดหวังหมดเลยก็คือไอด้าเงาประจันแล้วก็ มา ดวงดาวน้อยครับ
ครับผม
ก็ในอดีตที่ผ่านมาครับเมื่อประมาณ20 ปีก่อน ผมกับรถเองก็มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นแชมป์ในเวทีมาตรฐาน
ครับ
ก็ไม่มีโอกาสครับแต่ว่าผ่านมา20 ปีมีโอกาสแต่ว่าไม่ใช่ตัวเองจริงได้ทำน้องสายเลือดขึ้นไปยิงแชมป์ในเวทีมาตรฐานก็ดีใจครับ
ครับผม
ก็ขอบคุณสำหรับโอกาสที่มอบให้กับทางลูกสางดินครับแต่ในอดีตที่ผ่านมาครับลูกสางดินก็เคยเป็นแชมป์ราชดำเนินคนหนึ่งครับมันฟ้าลูกสางดินแต่ว่าในรูปแบบมวยสากลแต่ว่า
ครับผม
20 ปีหลังก็ในรูปแบบมวยไทยมีโอกาสขอบคุณโอกาสที่มอบให้ครับเราก็ดูแลนักมวยเต็มที่ครับก็อยากสักครั้งครับเพื่อเป็น ดีกรีของนักมวยแล้วก็บอร์ดของค่ายแล้วก็เป็นความภูมิใจของผมและก็บังรอดที่
ครับผม
ทำน้องเป็นแชมป์ในเวทีมวยมาตรฐานนะมวยนะ
ใช่ครับผมใช่ครับแต่ว่า
กี่เปอร์เซ็นต์น้องรัฐมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ผมก็มั่นใจครับเพราะว่าเราเคยชนะมาแต่ว่าชนะเมื่อ3 ปีที่แล้วใช่ครับก็น้องมงกุฎเพชรก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยเพราะว่าพัฒนาขึ้นมาเรื่อยแล้วก็น้องเขามีความแข็งแกร่งแข็งแรงครับแล้วก็
3 ปีที่แล้ว ไม่ธรรมดา
เป็นไฟท์ที่ใหญ่มากๆเลยสำหรับดวงน้อยแล้วก็ทีมงานค่ายมวยลูกทางดินครับก็ไม่ประมาทครับ แต่ว่าทีมงานก็มั่นใจเตรียมตัวไปสู้เหมือนกัน
ครับเพราะว่าที่เคยชนะเขามา3
ครับผม
ปีที่แล้ว
ครับผม
3 ปีที่แล้วปุ๊บเขาต่อยเขาสร้างเลเวลจนพังงะขึ้นมาเป็นแชมป์
ครับผม
ตรงกับข้ามกับเราว่า3 ปีที่แล้วเราชนะเขาเราหยุดเลยตรงนี้ครับมันถึงวัดอะไรไม่ได้เพราะเขาชกจนพัฒนากับเราที่เคยชนะเขามาแต่ว่าหยุดตรงนี้ผมมองว่ามันทำให้เราประมาทเขาไม่ได้เลยสำหรับมงกุฎเพชรครับผม
ครับผม
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ครับผมครับผม